ใช้เวลานึ่งนะคะ ด้านละ1นาทีค่ะ เพราะว่าพริกนี้เนื้อมันหนาค่ะ เราอยากให้นะคะ โดนความร้อนนิดหน่อยค่ะ ไม่ใช่ว่านึ่งจนเนื้อสุกเปื่อยนะคะ แค่ด้านละ1นาทีพอ
นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ให้โดนความร้อนหน่อยๆ พริกเนื้อมันหนาเราไม่ได้นึ่งจนแบบว่าเนื้อเปื่อยนะคะ นึ่งแค่นี้พอ ก็ประมาณนี้ เราก็จะไปตาก นี่นะคะ เราก็มาเทนะคะ ตากนะคะ รองด้วยกระดาษนะคะเช็ดชู่ก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็เกลี่ยนะคะ เต็มพื้นที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากระดาษนี้ออกนะคะ เพราะว่าเราเอากระดาษเช็ดชู่นะคะ เพื่อที่จะซับน้ำเฉยๆนะคะ เราก็จะตากโดยที่ไม่มีกระดาษเช็ดชู่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ หลังจากนะคะ ที่ปุ๋ยพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเก็บพริกนะคะ แล้วก็เอามาล้างนะคะ แล้วก็นึ่งนะคะ1นาที ข้างละ1นาทีนะคะ เพราะว่าพริกมันชิ้นใหญ่แล้วเนี่ยปุ๋ยก็ตากนะคะ ตากไว้ตรงนี้แหละ จะสังเกตได้ว่าข้างหน้าต่างนะคะ ก็จะมีแสงนะคะ พอหลังจากนั้น เอาก็มากินนี่ <laughs> กินยำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยำวุ้นเส้น บักพริกที่เฮาเก็บมาเนี่ยแหละพี่น้องดู ก็ยำใส่หัวหอมนะคะ แล้วก็ขึ้นฉ่าย ชีวิตเรียบง่าย <laughs> เก็บผักจากสวนล่ะ หัวหอมนะคะ บักง่าย หัวหอมเฮาเองเลย ใช้เป็นหอมสีม่วง ยำใส่ปลาหมึก หมู ลูกชิ้น โอ้ย เผ็ด ยำวุ้นเส้น เก็บบักพริกมาหมดแล้วค่ะพี่น้อง พริกเม็ดใหญ่อันนี้คือเก็บมาแล้วนะคะ รอบนี้หมดเลย นี่ก็เหลือแค่บักพริกชี้ฟ้าล่ะที่ตอนแรกไปว่า ที่มันเหลือติดต้นไหม กะว่าสิตากแห้งมันแบบนั้นแหละพอดีว่า อากาศมันหนาว ติดลบติดต่อกัน แห้งหนาวขึ้นเพิ่มเสมอเสมอ ตากขั้นต่ำก็2 อาทิตย์นี่แหละ เดือน2 เดือนแห้งสนิท ปลาหมึกกระดอง พริกนี้คือเผ็ดนะคะ ถึงใจ ใส่บ่จักเม็ดเด้อ เผ็ดแล้ว ปกติน่ะ ใส่ 3 เม็ด บักพริกชี้ฟ้าจัก 10 เม็ดนะคะ ก็สิได้แบบเผ็ดแบบจัดน่ะ แต่ถ้าเราใส่พริกชี้ฟ้าอย่างเดียวนะ สำหรับปุยเนี่ย ปุยกินเผ็ดแห้ง สิใส่ราวๆ 35 เม็ด ถ้าทั่วไปก็ 20 อร่อย อากาศมันเย็น ไม่ค่อยอยากออกไปไหน เฮ็ดแต่งานอยู่ในบ้านอะ น้ำแรง ชีวิตก็อยู่แต่บ้านกับสวนนี่แหละค่ะ อยู่ผู้เดียว ทำกินก็ทำกินผู้เดียวค่ะ แซ่บก็แซ่บผู้เดียว ฮอทดอก รสชาติเหมือนหนังกรอบไก่บ้านเราเลย เป็นไหมหน้าหนาวขี้เกียจทำนู่นนี่นะคะ แม้แต่อาหารก็ขี้คร้านเฮ็ดกินเด้อ เผ็ด มื้อนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะ ไปหาน้ำดื่ม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยนำ มื้อนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ อ้างแค่นี้ล่ะ